28 กุมภาพันธ์ 1997 เกิดเหตุยิงปะทะกันที่ลานจอดรถธนาคารในลอสแองเจลิส คุณอาจรู้เรื่องนี้แล้ว แต่รู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเบื้องหลังเรื่องนี้หรือไม่ มันเป็นการปล้นแบบไฮเทคที่อุกอาจ ผู้ต้องสงสัยพร้อมอาวุธคล้ายทีมสวาท2คน บุกปล้น Bank of America สาขาลาเรลแคนยอนบูลวาร์ด และทำร้ายลูกค้า อุปกรณ์ที่พวกเขาใช้เป็นแบบกึ่งทางการทหาร ประกอบไปด้วยเสื้อเกราะเต็มตัว ปืนกลจู่โจมอัตโนมัติ กระสุนอานุภาพทำลายล้างสูงนับพัน และความรู้เรื่องกลยุทธ์และยุทธภัณฑ์ของตำรวจเป็นอย่างดี มิหนำซ้ำ เมื่อออกมาจากธนาคารหลังใช้เวลาปล้น 8 นาทีพอดี พวกเขายังมีการเปิดฉากสงครามเต็มรูปแบบบนถนนด้วย และนี่ คือการปล้นธนาคารสะท้านฮอลลีวูด ในทศวรรษที่ 1990 The Spelling San Fernando Valley ทางเหนือของฮอลลีวูดแคลิฟอร์เนีย ขึ้นชื่อว่าเป็นย่านที่มีแดดสีมัวสัวและประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วสำหรับผู้พิทักษ์กฎหมาย มันจะเป็นเมืองหลวงแห่งการปล้นธนาคารของโลกอีกด้วย จริงๆ แล้วมีการปล้นธนาคารเกิดขึ้นในลอสแองเจลิสทุก 42 นาทีในแต่ละวันทำการ
พวกเขาเป็นโจรปล้นแบงก์ไร้การบอกกล่าวก็จะเดินเข้าไปในธนาคารและก็ยิงปืนขึ้นเพดาน 20-30 นัด เพื่อให้ทุกคนหยุดและสนใจเสร็จแล้วก็สั่งให้ทุกคนหมอบลงกับพื้นในทันทีเลยครับ
ลอสแองเจลิส 8:14 น.เช้าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ สองโจรปล้นธนาคารที่มีชื่อกระชอนที่สุด เตรียมการบุกปล้นและต่อสู้อย่างมีระบบ พวกเขาเตรียมอาวุธมาเต็มอัตราศึก ประกอบไปด้วยปืน AK-47S ที่บรรจุกระสุนได้ 100 นัด 3 กระบอก ปืนกลจู่โจม M16 Bushmaster 1 กระบอก ปืนไรเฟิล HK91 พร้อมกระสุนทำลายล้างที่มีอานุภาพและความแม่นยำสูง ปืนพก 9 มิลลิเมตร 2 กระบอกพร้อมด้วยเครื่องกระสุนกว่า 3,000 นัด มันเกินจำเป็นกว่าการปล้นธนาคาร มันคืออาวุธไฮเทคที่จงใจใช้ห้ำหั่นและทำลายใครก็ตามที่ขัดขวาง ตั้งแต่รปภ.ไป FBI จนถึงหน่วยตำรวจลอสแองเจลิส
ตำรวจจะสวมเสื้อเกราะเคฟลาร์ซึ่งกันปืนพกได้ครับแต่มันกัน AK-47 และไม่ใช่กับกระสุนที่ทะลุทะลวงเกราะหรืออย่างลูกปืน.223 ซึ่งเป็นอาวุธที่ผู้ต้องสงสัยใช้ได้เลย
เคฟลา คือผ้าเส้นใยสังเคราะห์โพลิเมอร์ที่นำมาซ้อนกันหลายชั้น ซึ่งช่วยกันกระสุนและกระจายพลังงานในการปะทะ เพื่อให้เข้าใจว่าเคฟลาร์กันกระสุนได้อย่างไร ให้เปรียบเส้นใยเป็นแท่งไม้ ไม้แท่งเดียวเราหักได้ง่ายแต่เมื่อมัดรวมกันเราหักไม่ได้ เมื่อนำเคฟลาร์มาซ้อนกันหลายชั้นและตัดเป็นเสื้อ ขณะถูกกระสุนยิงเข้าใส่มันจะดูดซับพลังปะทะและกระสุนกระจายแรงนั้นไปยังเส้นใยบริเวณอื่น ยิ่งถักทอหนาเท่าไหร่ก็ยิ่งทนทานต่อกระสุนได้มากเท่านั้น เคฟลาร์เหมาะใช้กันกระสุนขนาดเล็กและเร็วเพราะว่าแรงปะทะของกระสุนเหล่านี้มีไม่มากนัก ตามสถิติของเอ็ดวิน สนาว หัวหน้าทีมสวาทและบรรณาธิการนิตยสาร Law and Order เคฟลาร์ถูกใช้เป็นเสื้อเกราะส่วนบุคคลมันช่วยชีวิตและลดการบาดเจ็บให้กับเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายได้มากกว่า 2,700 คน ด้วยการที่เสื้อเกราะเคฟลาร์เป็นเครื่องป้องกันตัวของเจ้าหน้าที่ในนอร์ทฮอลลีวูดผู้ต้องสงสัยต้องใช้เทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์เช่นนี้
เสื้อเกราะที่ผู้ต้องสงสัยใส่นั้นช่วยป้องกันพวกเขาได้เป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นผู้เจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องยิงไปยังบริเวณที่ไม่ได้สวมเสื้อเกราะเป็นจุดสำคัญ
โจรไฮเทคเป็นที่รู้จักของตำรวจและ FBI อย่างดี พวกเขาเป็นผู้ต้องสงสัยในการปล้นธนาคาร2ครั้งก่อนหน้านี้ซึ่งได้เงินไปกว่า 1,500,000 เหรียญ และการปล้นรถขนเงินซึ่งมีรปภ.เสียชีวิต1รายอีกด้วย ผู้ต้องสงสัยทั้งสองก็คือลารี ฟิลิปส์อายุ 26 ปี สูง 6 ฟุต หนัก 190 ปอนด์ และคู่หูของเขาเอมิล มาทาโซราโนอายุ 30 ปี สูง 6 ฟุต 2 นิ้ว หนัก 275 ปอนด์ ทั้งคู่เคยถูกจับและถูกคุมขังในความผิดสมคบคิดกันปล้นธนาคารในปี 1993 ลอสแองเจลิส 8:21 น.สองผู้ต้องหาเตรียมการปล้นต่อไป ฟิลิปส์พยายามใช้เสื้อเกราะที่หนักรวมกัน 43 ปอนด์ปกปิดแขนส่วนบนและล่าง รวมทั้งขาเช่นเดียวกับที่ลำตัว มาทาโซราโนสอดแผ่นกันบาดเจ็บในเสื้อเคฟลาร์ของเขาเพื่อเสริมการป้องกัน แผ่นกันบาดเจ็บเป็นเกราะแข็งปกติทำจากเซรามิกหรือว่าเหล็กที่ใช้สอดในช่องว่างของเสื้อเกราะอ่อน แผ่นกันบาดเจ็บใช้เพื่อป้องกันหัวใจและอวัยวะภายในที่สำคัญแต่มันจะเพิ่มน้ำหนักและลดความคล่องตัวลง พวกเขาสวมนาฬิกาจับเวลาที่ถุงมือ พวกเขามีเวลาให้ตัวเองเพียง 8 นาทีในธนาคารก่อนที่ตำรวจ LA จะมาถึง ทั้งคู่ยังฉีดยาระงับประสาทให้ตัวเองเพื่อผ่อนคลายและลดความตึงเครียด 9:17 น. Bank of America ฟิลิปส์และมาทาโซราโนสวมหน้ากากสกีและชุดดำบุกเข้า Bank of America ที่แยกวอเรลแคนยอนบูเลวาร์ดตัดกับถนนคิทริด ทันใดนั้นพวกเขาก็ตะโกนและรัว AK-47 ขึ้นเพดานพร้อมสั่งให้ทุกคนหมอบลงกับพื้น AK-47 เป็นปืนยาวที่ใช้กันแพร่หลายที่สุดในโลก มันถูกผลิตในปี 1947 ปืน AK ยิงได้ทั้งแบบอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติ มันใช้ทั้งกับซองกระสุนที่เป็นพลาสติกสังเคราะห์และโลหะซึ่งบรรจุกระสุนได้ 30 นัด อัตรายิงของมัน 600 นัดต่อนาที และมีระยะหวังผลไกลถึง 400 เมตร ขณะนั้นมีลูกค้า 36 คนและพนักงาน 12 คน ทันใดนั้นคนร้ายทั้งสองก็แสดงออกถึงการปฏิบัติที่ไร้ความปราณี
มีหญิงวัย 79 ปีคนหนึ่ง ซึ่งก้มลงกับพื้นไม่เร็วทันใจ พวกนี้อีมิลก็ปรีเข้าไปซัดเธอด้วยกำปั้นที่ศีรษะ
สิ่งที่โจรปล้นธนาคารไม่รู้ก็คือ ขณะเข้าธนาคารมีเจ้าหน้าที่สายตรวจซึ่งออกตรวจบริเวณนั้นพอดี
15A3 เรียกกำลังเสริม คาดว่าจะมีเหตุ 211 เกิดขึ้นที่ Bank of America ในโลเลนแคนยอนทางเหนือของคิดริช และตอนนี้มีเสียงปืนดังขึ้นด้วย
ผู้ต้องสงสัยจ่อปืนที่ผู้จัดการและบังคับให้เปิดห้องนิรภัย และใช้พานท้ายปืนฟาดเข้าที่หน้า เมื่อเห็นเขามีท่าทางละล้าละลังพวกเขากวาดเงิน 330,000 เหรียญใส่ถุงผ้าไม่ช้า8 นาทีพวกเขาก็สิ้นสุดฟิลิปส์โผล่หน้าออกมาจากธนาคารเพื่อดูทางหนีทีไล่และทุกอย่างก็เกินจะควบคุม
มันเป็นเหตุการณ์ที่คับขันมากๆนะครับเจ้าหน้าที่กำลังจะเข้าไปแต่ว่าในทันใดนั้นพวกเขาก็ออกมาพอดี
ช่วงต่อไปการปล้นไฮเทคบานปลายและเปลี่ยนถนนให้กลายเป็นสมรภูมิรบ 9:23 น.นอร์ทฮอลลีวูดแคลิฟอร์เนีย ผู้ต้องสงสัยเหตุปล้นธนาคารลารีฟิลิปส์ออกจากธนาคารที่ลอเรลแคนยอนในนอร์ทฮอลลีวูด และพบว่าเส้นทางหลบหนีที่พวกเขาวางไว้ถูกสกัดกั้น เขาตอบแทนด้วยการสาดกระสุนปืน AK-47 ไปที่ลานจอดรถและทุกอย่างโดยรอบ ถึงตอนนั้นตำรวจรู้แล้วว่าพวกเขาเจอคนร้ายที่มีอาวุธเหนือกว่ามาก
พวกเขาไม่ได้ใช้ปืนพกหรือว่าปืนสั้นแต่ว่าใช้ไรเฟิลเป็นอาวุธ
ต้องเรียกว่าสาดกระสุนจริงๆเพราะพวกเขาใช้ปืนกลกราดยิงใส่เราเป็นร้อยๆนัด รุนแรงมากๆเลยละครับ
แม้จะเป็นหนึ่งในปืนพกที่ดีที่สุดในโลก แต่บาเรต้า 9 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นอาวุธประจำกายตำรวจก็ไม่ใช่คู่ปรับกับปืนกลอัตโนมัติ มันถูกพัฒนาขึ้นในปี 1976 บาเรต้า 9 มิลลิเมตรบรรจุกระสุนหัวรูขนาด 9 มิลลิเมตรได้ 15 นัด และในฐานะอาวุธป้องกันตัวมันจึงมีระยะหวังผลเพียง 50 ถึง 100 หลาและไม่อาจทะลุเสื้อเกราะอ่อนได้ เพียงในพริบตา รถตำรวจหลายคันและธนาคารโดยรอบพรุนไปด้วยรูกระสุน รถตำรวจคันหนึ่งโดนยิงถึง57นัด เจ้าหน้าที่และประชาชนต่างหมอบและหาที่กำบัง หลังตามฟิลิปส์ออกจากธนาคาร อิมิล มาทาเซโรโนก็เริ่มขับรถออกจากช่องจอดอย่างช้าๆพร้อมกับยางที่แบนเพราะว่ากระสุนปืนที่ตำรวจยิงเข้าใส่ ด้วยการใช้การกราดยิงเพื่อคุ้มกันตัวเองอย่างต่อเนื่องฟิลิปส์แทบจะเดินทอดน่องข้างรถพร้อมกับยิงใส่ทุกอย่างที่เคลื่อนไหวโดยไม่สะทกสะท้านใดๆหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจลอสแองเจลิสหรือว่าหน่วยสวาทถูกเรียกไปยังที่เกิดเหตุ แต่มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึง15นาที แม้จะมีการปิดกั้นพื้นที่โดยรอบถึง1ตารางไมล์เพื่อความปลอดภัยของประชาชน แต่ก็ยังมีผู้คนสัญจรบริเวณนั้นการกราดยิงอย่างไม่เลือกหน้าของผู้ต้องสงสัยทำให้มีทั้งเจ้าหน้าที่และพลเรือนบาดเจ็บหลายราย
ผมถูกยิงผมถูกยิงมีเจ้าหน้าที่คนนอนอยู่ข้างหน้าอาคาร
15L40 มีเจ้าหน้าที่อีกคนถูกยิงเราตามหน่วยพยาบาลฉุกเฉินแล้ว RA ก็กำลังมาและหน่วยสวัสดิ์กำลังบินไป
ด้วยการมีเหล่าเจ้าหน้าที่สายตรวจอยู่บริเวณนั้นทำให้เทคโนโลยีหนึ่งที่พวกเขามีและได้เปรียบฝ่ายผู้ต้องสงสัยก็คือการสื่อสารของพวกเขานั่นเอง
ความสามารถจากวิทยุพกพาช่วยยกระดับความสามารถในการสื่อสารให้พวกเขาได้ พวกเขาใช้มันสื่อสารระหว่างหน่วยงานต่างๆในช่วงเวลาวิกฤตนั้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจลอสแอนเจลิสมีวิทยุโรเวอร์ที่ย่อมาจากวิทยุสื่อสารทางไกลฉุกเฉินนอกยานพาหนะ โรเวอร์ทำให้พวกเขาสื่อสารได้แม้ไม่อยู่ในรถซึ่งตอนนี้ถูกกราดยิงจนพรุนไปหมดแล้ว โรเวอร์ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่และมีช่องสัญญาณ UHF 250 ช่องส่งสัญญาณเสียงเข้าสู่เครือข่ายเสาวิทยุ 45 ต้นที่กระจายอยู่ทั่วเมือง เมื่อสัญญาณวิทยุถูกส่งมาที่เสาสัญญาณมันจะถูกขยายและส่งต่อไปยังศูนย์วิทยุซึ่งมีเจ้าหน้าที่วิทยุกว่า 700 นาย ช่วยรับเรื่องราวและประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่สายตรวจและให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานต่างๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ถ้ามีสายแจ้งเหตุเข้ามามันจะถูกโอนไปช่องสัญญาณพิเศษและหัวหน้าเจ้าหน้าที่วิทยุจะตัดสินใจว่าพวกเขาจะต้องประสานงานหรือเชื่อมเครือข่ายกับศูนย์วิทยุไหนบ้างนั่นคือขั้นตอนปกติที่ทำกัน
สุดท้ายการสื่อสารไฮเทคของตำรวจลอสแองเจลิส ก็นำเจ้าหน้าที่และกำลังพลกว่า 350 นายมาที่เกิดเหตุ แต่ตอนนี้ด้วยอานุภาพของปืนกลอัตโนมัติมันเปิดทางให้ผู้ต้องสงสัยหนีไปยังลอเรลแคนยอนบูเลวาร์ด การบรรจุกระสุนใหม่เป็นระยะและการยิงต่อเนื่องทำให้ตำรวจสายตรวจต้องหลบอยู่แต่ในที่กำบัง เจ้าหน้าที่ตำรวจทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ และรอพึ่งความสามารถของทีมสวาทและอาวุธของพวกเขาเพื่อต่อกรกับอานุภาพอาวุธของคนร้าย 9:37 น.
ในลานจอดรถที่ถูกกราดยิงเจ้าหน้าที่สายตรวจผู้กล้าหาญเสี่ยงชีวิตเข้าไปนำตัวผู้ร่วมงานและพลเรือนที่บาดเจ็บออกมา พวกเขาเข้าถึงตัวเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่บาดเจ็บสาหัส ขณะใช้รถของพวกเขาเป็นที่กำบัง หลังนำผู้บาดเจ็บขึ้นรถพวกเขารีบบึงออกไปจากที่นั่นทันที ทั้งหมดนี้ทำถูกต้องตามขั้นตอนที่ฝึกมาทั้งหมด ขณะเดียวกันฟิลิปส์ ก็เลี้ยวเข้าถนนอาร์ชวูด และยังสาดกระสุนต่อเนื่องเขาถูกยิงเข้าที่ลำตัวถึง 23 นัดแต่มันไม่อาจทะลุเสื้อเกราะได้ แต่ด้วยแรงปะทะจากกระสุนเหล่านั้นทำให้เขาบอบช้ำและเริ่มเดินอย่างไม่มั่นคง และแล้ววิกฤตการณ์ก็พลิกผันเมื่อ AK-47 ของเขา กระสุนขัดลำกล้อง นี่เป็นจุดบกพร่องสำคัญในอาวุธไฮเทค มันเป็นปัญหาปกติของปืนกลอัตโนมัติทุกรุ่นที่เมื่อยิงไปนานๆจะเกิดขัดลำกล้องเช่นนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจลอสแอนเจลิสถูกฝึกให้แก้ไขปัญหาการขัดลำกล้องเช่นนี้โดยที่ไม่ต้องใช้สายตามองที่ปืน แต่ว่าลารีฟิลิปส์ไม่เคยได้รับการฝึกฝน
เขาตัดสินใจทิ้ง AK และชักปืนพกบาเรต้า 9 มิลลิเมตรขึ้นมาครับเขาเดินไปทางตะวันออกของถนนอาร์ชวูดแล้วก็ยิงทุกอย่างที่เขาสามารถยิงได้
ตอนนี้เป็นการดวลกันระหว่างปืนสั้นกับปืนสั้น และฟิลิปส์ที่เคยคุยกับเพื่อนว่าจะไม่ยอมถูกจับเด็ดขาดก็ถึงเวลาเผชิญความจริง
และเขาถูกยิงเข้าที่แขนขวาเขาทิ้งปืนลงกับพื้น แล้วก็หยิบขึ้นมาอีกครั้งและจากนั้นก็จ่อปากกระบอกปืนที่ใต้คางตัวเองแล้วก็ลั่นไกครับ ขณะที่เขาล้มลงด้วยผลจากการยิงตัวเองนั้น เจ้าหน้าที่สายตรวจนายหนึ่งยิงไปที่ไหล่ขวาของแลรี่ฟิลิปเช่นเดียวกัน กระสุนมันทะลุเข้าลำตัวแล้วก็ไปถูกกระดูกสันหลังในที่สุด
9:51 น.ลารีฟิลิปส์เสียชีวิต แต่อีมิลมาทาซาโรโนยังคงหนีไปตามถนนอาร์ชวูด และพยายามจะสังหารผู้คนและแย่งชิงรถ
เขาขับไปตามถนนและก็พยายามชิงรถที่แล่นสวนมาเพราะรถของเขายางแบนทั้งสี่ล้อเขาขับมันไปทั้งแบบนั้น
และทันทีที่หน่วยสวาทของตำรวจ LA มาถึงพวกเขาก็เปิดฉากดวลกันอย่างกระห่ำ 9:51 น.บนถนนอาร์ชวูด หนึ่งในผู้ต้องสงสัยเสียชีวิตในการปล้นธนาคารที่เลวร้าย อีกหนึ่งยังคงหลบหนีการดวลปืนในย่านนอร์ทฮอลลีวูดถูกถ่ายทอดสดจากกล้องทางอากาศภาพเหตุการณ์จากเฮลิคอปเตอร์ของสถานีข่าวถูกส่งตรงไปยังเครื่องรับโทรทัศน์ของผู้ชมนับล้าน และอีมิลมาทาโซราโนก็สร้างความเสียหายอย่างยิ่งให้กับท้องถนนในซานเฟอร์นันโดวัลเล่ ด้วยปืนอานุภาพสูงที่รวมไปถึง HK-91 ถูกใช้เป็นประจำโดยพลซุ่มยิง ปืนเยอรมัน Heckler & Koch 91 มีน้ำหนัก 9.7 ปอนด์ยาว 40 นิ้ว มันเป็นปืนกำลังทำลายล้างสูงและระยะหวังผลถึง 800 หลา ใช้ลูกกระสุนวินเชสเตอร์ทรงพลังขนาด.308 ทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางทางกระสุน และ HK กระบอกนี้ก็ถูกผู้ต้องสงสัยดัดแปลงอย่างผิดกฎหมายให้ยิงแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ
กระสุน.308 วินเชสเตอร์ที่ยิงจากปืน HK91 ของผู้ต้องสงสัยสามารถยิงทะลุรถได้อย่างสบาย แม้แต่รถกระบะมันก็ยังยิงทะลุ และทำให้คนที่หลบอยู่อีกฝั่งของตัวรถถึงตายได้ไม่ยาก
รถสีขาวของผู้ต้องสงสัยแล่นอย่างช้าๆด้วยกระทะล้อไปตามถนนอาร์ชวูดและพยายามหยุดรถทุกคนที่ผ่านเพื่อที่จะแย่งชิงและเปลี่ยนรถคันใหม่เพื่อหลบหนี มาทาซูราโนประสบความสำเร็จในการหยุดรถกระบะจี๊ปคันหนึ่งแต่ว่าสถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกเมื่อเขากระหน่ำยิงผ่านกระจกหน้ารถของตัวเองเข้าใส่กระจกหน้ารถจี๊ปกระจกทั้งสองคันแตกละเอียด คนขับรถจี๊ปซึ่งบาดเจ็บจากสะเก็ดกระสุนและกระจกที่แตกก็ต้องวิ่งหนีตายเพื่อเอาตัวรอด
ตอนนั้นผมจอดหน้ารถจี๊ปพอดีพอเห็นผู้ต้องสงสัยผมก็ชะโงกผ่านหน้าต่างข้างคนขับออกไปแล้วก็ยิงใส่กระจกหน้ารถ
เจ้าหน้าที่หน่วยสวาทมาถึงในที่เกิดเหตุสตีฟ โกเมส ริก มาซาและดอนนี่ แอนเดอร์สันรีบเร่งเข้ากระชับพื้นที่ พวกเขาอยู่ห่างจากผู้ต้องสงสัยที่อันตรายและอาวุธร้ายแรงเพียงไม่กี่หลา
เขามีปืนไรเฟิลจู่โจมกับตัว มันคือ Bushmaster AR-15 นะครับ คือถ้าเราไม่มีสตีเวนโกเมสที่เปิดฉากยิงใส่ผู้ต้องสงสัยทันที และขับไล่ให้เขาหนีห่างไปจากเรา หรือว่าถ้าไม่ได้ดอนนี่ซึ่งขับรถขวาง และบังมุมให้เราออกมาจากรถ แล้วก็มีที่หลบอย่างปลอดภัย แล้วก็เราอาจจะไม่รอดก็ได้
สมาชิกหน่วยสวาทปฏิบัติการตามยุทธวิธีที่ได้ฝึกฝนมาอย่างเชี่ยวชาญในการไล่ต้อนผู้ต้องสงสัยให้ถอยร่นไปพร้อมอาวุธทำลายล้างในมือปืนกล M16 ปืน M16 คือปืนโคล AR-15 ในรุ่นอัตโนมัติเต็มรูปแบบมีระยะยิงหวังผล 400 หลา มันใช้ลูกกระสุน.223 ซึ่งถูกออกแบบมาเฉพาะเพื่อให้เจาะหมวกเหล็กของทหารได้ ตัวกระสุนมีน้ำหนักเบามากเพียง 55 กรัมแต่เมื่อถูกยิงออกไปมันกลับมีความเร็วและอำนาจทะลุทะลวงที่สูงยิ่งทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากหัวกระสุนที่มีความแหลมคมและรูปแบบการยิงกึ่งอัตโนมัติ อัตราการยิงหวังผลสูงสุดของมันอยู่ที่ 45 นัดต่อนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจดวลปืนและหลบอยู่หลังรถของพวกเขา แต่เมื่อไปเห็นตัวผู้ต้องสงสัย พวกเขาใช้การหมอบมองโดยการนอนราบลงกับพื้น จะทำให้เห็นตำแหน่งของผู้ต้องสงสัยด้วยการมองลอดใต้ท้องรถ
สิ่งแรกที่ผมคิดขึ้นได้คือการหมอบมองครับ ผมคิดว่าถ้าเห็นเท้าของผู้ต้องสงสัยก็จะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนจะได้ยิงถูกตัวเขาได้ แต่ว่า สิ่งที่ผมกังวลมากกว่าในการที่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน และได้ยินแต่เสียงปืนของเขาก็คือเขาอาจเดินอ้อมมาข้างหลังเราก็ได้
เจ้าหน้าที่หน่วยสวาทระดมยิงลอดใต้ท้องรถ กระสุนพุ่งเข้าที่เท้าและขาของผู้ต้องสงสัย แต่ก็ต่างจากผู้ร่วมกระทำผิดอีกคน เขาไม่ได้สวมเสื้อเกราะบริเวณลำตัว หลังเสียงปืนของเจ้าหน้าที่นัดสุดท้ายเขาก็ยอมจำนน 9:59 นาที หลังนานกว่า1 ชั่วโมงที่คนร้ายเข้าปล้นธนาคาร เจ้าหน้าที่หน่วยสวาท3นายพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นหยุดยั้งและใส่กุญแจมืออีมิลมาทาซาราโนได้ในที่สุด เขาถูกยิงที่ขา 23 นัด เท้า 3 นัด และแขนอีก 1 นัด ไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็สิ้นใจในที่เกิดเหตุ แต่วันอันยาวนานยังไม่สิ้นสุด ด้วยยังสงสัยว่าอาจมีผู้ต้องสงสัยหลบซ่อนหรือว่าแอบแฝงตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ ดังนั้นจึงมีการปิดล้อมเพื่อตรวจค้น มีการใช้สุนัขตำรวจตรวจค้นบ้านและสิ่งปลูกสร้างทุกหลังรอบบริเวณที่เกิดเหตุ และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียกรถ V100 APC เพื่อเข้าตรวจค้นในสถานที่ต้องสงสัย รถ V100 APC เป็นพาหนะลำเลียงพลหุ้มเกราะที่ช่วยให้การทำงานในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายนั้นปลอดภัยยิ่งขึ้น APC จะช่วยป้องกันและทำให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในสามารถทำงานในสถานที่ต้องสงสัยได้อย่างปลอดภัย มันยังติดตั้งอุปกรณ์ในการบุกและทำลายอาคารมากมายเพื่อจู่โจมให้ถึงจุดที่ต้องสงสัยได้
มันเป็นที่หุ้มด้วยเกราะซึ่งเป็นแผ่นเหล็กกล้าตลอดทั้งคันนะครับ ซึ่งเมื่อคุณยิงมันด้วยกระสุนอะไรก็แล้วแต่ มันจะไม่ทะลุเข้าไป ภายในตัวรถได้เลย เป็นรถที่แกร่งมากจริงๆ เหล็กกล้าทั้งคัน
ด้วยการใช้ V100 เจ้าหน้าที่ค้นหาบุกเข้าอาคารหลังนี้โดยปลอดภัย และไม่พบผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติม หลัง 13 ชั่วโมงครึ่งที่เสียงปืนนัดสุดท้ายสิ้นสุด พวกเขาก็ประกาศว่าพื้นที่นี้ปลอดภัย วันที่ยาวนานสิ้นสุดลง น่าเหลือเชื่อที่มีเพียงผู้ต้องสงสัย2รายเท่านั้นที่เสียชีวิต ส่วนเจ้าหน้าที่อีก 11 นายและพลเรือน 7 คนได้รับบาดเจ็บ
ลารีฟิลิปถูกยิงก็ที่เสื้อเกราะ 23 นัด แต่ไม่ทะลุ ถ้าเจ้าหน้าที่สายตรวจมีอาวุธที่ดีกว่านี้ก็คงจัดการลารี่ได้ตั้งนานแล้วนะครับ
ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่สายตรวจในลอสแอนเจลิสและเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายส่วนใหญ่มีปืนไรเฟิลประจำรถสายตรวจของพวกเขาแล้ว
ถ้าคุณเผลอคุณก็แพ้ละครับ ถ้าคุณไม่ก้าวให้ทันเกมจะพบว่าตัวเองก็ล้าสมัยไปแล้ว เพราะเทคโนโลยีมันพัฒนาไปเร็วมาก
วันนี้บทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์ในนอร์ทฮอลลีวูด ถูกใช้สอนและฝึกหน่วยตำรวจทั่วโลก ตำรวจลอสแอนเจลิสกล่าวว่ามันเป็นชัยชนะของอำนาจแห่งจิตใจที่อยู่เหนืออำนาจของกำลังปืน และมันเป็นตัวอย่างที่ดีว่ายุทธวิธีที่ดีนั้นต้องก้าวไปพร้อมกับเทคโนโลยีเสมอ